กินข้าวแลงเด้อจ้า ทอดไก่ ทอดเนื้อ ทอดหมู ตำแตง ตำกุ้ง ตำกุ้งใส่มะละกอ มันของฝีมือลูกชายอะนะ อันนี้ยายทอด ทอดเนื้อ ทอดเนื้อกับทอดไก่ กับข้าวแลงมื้อนี้ กินพร้อมครอบครัว หกคนเด้ หกทั้งหลานสองเนาะ หลานน้อยสองคน หลานน้อยก็กินทอดไก่ จ้อย จ้อย กินของหลานนะน้องอยู่ไหม เป็นตาแซ่บเด้อจ้า กินได้ตลอด ตำบักหุ่ง กินได้ทุกเมื่อ ตำบักหุ่งข้าวปุ้นนะ คิดอยากก็ซื้อมากินเลยล่ะ บักหุ่งบ่อึดบ่อยากเนาะในต้น ซื้อแต่กุ้ง ตำบ่ตำสดบ่ ย่านเจ็บท้องบ่ เขาบ่ตำสด เขาย่านเจ็บท้องเขาว่า เขากินนั่นลวกซะก่อนจั่งตำ ก็แซ่บคือเก่า เสียงการ์ตูนหลานเนี่ยนะ เสียงโทรทัศน์ดับเลยไปละ ปิดไปละ เสียงการ์ตูน หลานนอน 6 ทุ่มยังบ่นอนได้ ตี 1 บ่ได้ พ่อปู่นอนได้สองตื่นแล้วมันยังบ่นอน หลานสาว ตื่นก็เที่ยงละ ตอนบ่ายโมงแล้วมันตื่นนะ ก็มันสินอนดึก 5 ขวบแล้วยังบ่เว้าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หลานยาย มีไผเป็นคือหลานยายบ่เนาะ ติดโทรศัพท์ บ่เว้า คันมีไผเป็นคือ 5 ขวบ 6 ขวบบ่เว้านี่ คอมเมนต์มานี่เด้อ เฮาเห็น ได้ยินหลายคนอยู่ได้ว่าหลานข้อยก็บ่เว้า 5 ขวบแล้วก็ยังบ่เว้า ลาวว่า 5-6 ขวบก็เว้า มันก็เว้าเป็นบางคำอยู่นะ แบบเว้าคำเดียวแล้วอย่าเลยนะ บ่ได้เว้าหลายเทื่อนะ บ่เว้าคือเฮานี่นะ เว้าก็ อือ เพราะว่า อ่ำหั้นนะ เว้าส่ำนี้แหละ มีแต่อือ บอกหยัง บอกหยัง เฮ็ดหยังเป็นเบิด ไปอาบน้ำอีหล่าก็ไป อีหล่ามาใส่เสื้อก็มา อีหล่ากินบ่ข้าวนี่ หึ เขาว่า หึก็ยังเว้าเป็นหั้น แนวอื่นบ่เว้า ไผบ่บ็อกเซอร์มาบัดนี้ โอ้ กินลำไยแล้วก็บ่ได้เก็บ เก็บก่อน เก็บแช่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งอื่นก่อน ภาพคลิปพร้อมเฮ็ดเวียกพร้อมได้ยายนะ บ่ได้ภาพนั่งในอันเก้าอี้คืออันอาจารย์ใหญ่ๆ เพิ่นเลย อาจารย์ใหญ่ๆ เพิ่นนั่งเก้าอี้ใส่ไมค์คักๆ บ่ได้เพิ่น เอาบ่ธรรมดา บักหล่าก็ยังแล้ว หึ ยายนอนแล้วได้นี่ ยายนอนแล้วได้ ปิดไฟแล้วได้นี่ เอ้า 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งละ โทรศัพท์การเข้าถึงลดลง บ่ได้เบิ่งนะ บ่ได้เอาโทรศัพท์พ่อใหญ่มาเบิ่ง มาเบิ่งการเข้าถึง